ไปเราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ ไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ด เห็ดได้เวลา ได้เวลาเก็บแล้วค่ะ ว้าย โพดภู โอ้ยดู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  โพดภูมากเลยค่ะอ่อนๆเลยจ้า นี่ อือเห็นไหมคะนี่ อืม อ่อนๆเลยจ้า อุ้ยมากมากเลยกำลังแตกออก กำลังกำลังแตกหืม พอได้แตกก็แตกเต็มเลยนี่กองนึงอันนี้ยังยังยังไม่ไม่ ไม่ได้ที่อันนี้ได้ที่ละอันนี้กำลังแตก อันนี้นะคะ กำลังแตกแต่ก็ยังเก็บไม่ได้เก็บอันนี้ก่อน เก็บคอนนี้ก่อนนะคะ โอ้แน่นตึกเลย แน่นมากๆเลยเพื่อนๆ สุดยอดจ้ะ เห็นไหมคะอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้า ได้ผลผลิต ตอนที่แรกคิดว่าจะไม่ได้ละ เนี่ยค่ะ ตอนที่แรกนึกว่าจะไม่ได้ละจ้า กำลังอ่อนๆอ่อนๆ นี่นะคะ อืม อย่างนี้ต้องทำเพิ่ม เนาะต้องทำเพิ่มอีก นี่นะคะแต่ก็มีมีหอยเนาะตัวหอยทากอะเนาะ เนาะ มา มาช่วยเก็บ <laughs> ตัวหอยทากมาช่วยเก็บ อะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดต่อก่อนนะคะ